ฮัลโหล คือตอนนี้ก็ล้างหน้าเสร็จแล้ว ก็เดี๋ยว ใช้ทิชชู่ซับหน้าเพราะว่า ไม่ได้เอา ผ้ามาด้วย ซับเอานะคะ ซับเอา ต่อไปก็จะเป็นการทดสอบ ทาครีมบำรุงแบบเงียบๆเพราะว่าเพื่อนนอนหมดแล้ว โอเคทำหน้าสะอาดแล้วนะ กระซิบกระซิบ ทำหน้าสะอาดแล้วไป โอเคสะอาดแล้ว เสียงดังเสียงดัง ก็ปิดไว้ ว่า ไม่สุดไม่สุดไม่มี ก่อน สิ่งแรกที่จะทำก็คือ ล้างหน้าเสร็จแล้ว สำลีแบบนี้ ตัดไปบ้านได้แล้ว สำลีแล้วก็ น้ำเกลือน้ำเกลือ ใช้แต่ตัวหนึ่งเพราะว่า ไม่แพ้เป็นยี่ห้อเดียวที่ไม่แพ้ ไม่แพ้ อันนี้คือทำทุกวันนะไม่ได้ทำเฉพาะตอนมากรุงเทพ ปกติก็ทำแบบนี้ แล้วก็เช็ดตามแนว ตามแนวรูขุมขน บางคนอาจจะบอกว่าเช็ดแรงไปเปล่า แต่ว่าเป็นคนมือหนัก ก็เช็ดตามแนวรูขุมขนไป ไม่ใช่เซเลบนะคะทำแบบเซเลบไม่เป็น ประดังกล้องเป็นกระจกเลยทีเดียว ก็เหมือนแบบ พอล้างหน้ามาใช่ปะ หน้ามันจะแห้ง ก็เหมือนอันนี้เติมน้ำให้หน้า หน้าจะได้ชุ่มขึ้น สิ่งที่ไม่ลืมเลยก็คือคอ อาจจะไม่เห็นแต่จะบอกว่ามันเหลืองนะ มันเหลืองคือไม่สะอาด นี่ขนาดล้างหน้าแล้วนะเนี่ย พอล้างเสร็จใช่ปะ ก็เก็บ เก็บน้ำเกลือ ปิดปิดไฟเนี่ย น้ำเกลือ โอเค แล้วก็ อันนี้เป็น Eye Booster ยี่ห้อของ ที่เพิ่งขายอยู่เอง แต่ว่า ไม่ได้เอามาขายเพราะว่า อ่า ตัวเองเป็นภูมิแพ้แล้วก็นอนตีห้าทุกวัน ตอนนี้ก็ เวลาตีห้ากว่าๆเกือบหกโมงแล้ว มันก็เลยเหมือนแบบ ที่ชอบก็คือไม่ทำให้ตาเหี่ยว แล้วก็จากตาดำเป็นตาน้ำตาล เพราะว่าเป็นภูมิแพ้ก็ไม่ได้หวังจะให้มันหายอยู่แล้ว แค่ขอให้ดีขึ้นก็พอ ก็เป็นของยี่ห้อตัวเอง ที่ขายอยู่ เรียกว่า Eye Booster Cream ไม่รู้มันโอเคหรือไม่โอเค แต่ว่า รู้แต่ว่าขาดไม่ได้อะ เคยใช้พวกคลินงคลินิกแบบแพงๆอะไรเงี้ย ที่ได้ผลก็มันก็ไม่ได้ผลนะ อืม แต่ว่า ก็เสียอยู่อย่างหนึ่งตรงที่ อ้าว เลอะงั้น แพคเกจจิ้งมัน แพงไปนิดหน่อย อืม เราก็เลยต้องใช้อุปกรณ์เสริม แต่ก็แจ้งทางบริษัทไปแล้วล่ะว่า แพคเกจจิ้งมันต้อง มันเปลี่ยนไม่ได้ พี่เขาก็จะพยายามเปลี่ยนแพคเกจจิ้งอยู่ ก็เดี๋ยวรอให้เขาเปลี่ยนแพคเกจจิ้งมาแล้ว จะเปิดตัวอย่างเป็นทางการ เพราะว่า ไม่รู้ว่าดีหรือไม่ดี แต่ว่าลองใช้หมดแล้ว อันนี้ก็ เป็นอันเดียวที่ทำให้ตาไม่เหี่ยว เพราะว่า แต่ก่อนเป็นคนตาเหี่ยวมาก เพราะว่าชอบขยี้ตา เป็นภูมิแพ้ตาดำนอนตีห้าอะไรอย่างเงี้ย อืม ดีไม่ดีแต่ว่าขาดไม่ได้แค่นั้นเอง พอแต้มอันนี้อาจจะเยอะเกินไป เพราะมันถ้าบีบออกมามันจะน้อยกว่านี้ แต่ก่อนเราใช้แบบนี้ แหย่ออกมาใช่ไหม แล้วก็นะเครื่องนวดไปในตัว อันนี้เลยค่ะ ที่แปรงขนคิ้วค่ะ เอามาเดี๋ยวนวด นวด นวด หรือว่าใช้มือก็ได้นะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วมือหรือว่าอวัยวะในร่างกายเราก็ดีที่สุดแล้วล่ะ กับตัวเรากับผิวหน้าเรา อันนี้อยากสลอเฉยๆ อยากใช้ที่บอกว่าใช้หมดแล้วก็ไม่ได้ใช้แต่เฉพาะคลินิกนะ L'Oreal มือไม่ เดี๋ยวจะว่าพาดพิงถึงเขาอีกแหละ แต่ก็เคยใช้มาหมดแล้วอะ คานิเย่อะไรเงี้ยใช้มาหมดแล้ว ก็เฉยๆอะ ก็หนังตาก็เหี่ยวเหมือนเดิม แต่นี้ก็นอนที่ห้าหกโมงก็ยังดีที่หนังตาไม่เหี่ยวถึงแม้ว่าตาจะดำ ก็เป็นภูมิแพ้เนาะ แถมยังนอนดึกอีกไม่เจียมเที่ยว อืม หนังตาก็ไม่เหี่ยว พอทาใต้ตาเสร็จแล้วใช่ไหม ตัวไหนล่ะ อีก อายบูเซอร์ มันจะหมดแหละ เดี๋ยว เดี๋ยวล็อตหน้าสั่งพร้อมลูกค้าเลย แต่นี้ต้องทาเช้าเย็นนะ ถ้าอยาก อ่า โอเค ก็ต้องขยัน ไม่ขยันก็มีผลเท่าเดิม สำหรับรอยแผลเป็นที่อันนี้แบบเป็นสิวประจำเดือน ก็เบสิก เราไม่ได้มีครีม เพราะว่าเราไม่มีตังค์ซื้อเซรั่ม เราสารภาพ ถ้าเซรั่มก็จะช่วย แต่ว่าตอนนี้เราก็ใช้ อันนี้ไปก่อน ทาก่อนทาครีม เฉพาะจุดที่เป็นแผลเป็น ชิโมอี หรือว่าจะทาทั้งหน้าก็ได้ แต่มันแพง เน้นเฉพาะจุดที่เป็นแผลเป็น ก็นวดนวดนวด สองหรือสามคลิปนี้อาจจะนานหน่อย เพราะว่าเป็นการทาให้ดูสดๆ แบบไม่ตัดต่อ ที่จริงก็ไม่ได้เสียเวลาเยอะขนาดนี้หรอก แต่ว่า มาอยู่หอเพื่อนเนี่ยเกรงใจ ปกติก็จะจุบจุบจุบอะไร ไม่ต้องอธิบายต้องพูดด้วย แถมต้องแอบพูดด้วยเพราะเพื่อนนอนแล้ว เรารู้นะว่า พูดแค่นี้เพื่อนก็ยังนอนไม่หลับ แต่เดี๋ยวจะเสร็จละ ทาแบบเป็นเสร็จแล้วใช่ไหม มาถึงตัวพระเอกของเรา ที่รีวิวไปครั้งที่แล้ว Nature White Cream ของดูดีโซน กลับหัวไว้ทำไงดีวะ เออนั่นแหละ ครีมตัวนี้ก็ ใช้เฉพาะก่อนนอน ก่อนนอน บางคนบอกว่านอนเช้าไม่ได้ใช้ แต่ว่า กูก็นอนเช้าเหมือนกันนะ กูก็คิดว่าทาก่อนนอน กูก็ทาก่อนนอน นอนเมื่อไหร่กูก็ทาตอนนั้น ก็ด้วยความที่ขี้เกียจ ก็แต้มแต้ม ที่จริงไม่ได้แต้มเยอะขนาดนี้หรอก แต่ว่า สลอไง โอ้ยใช้แรกๆนี่แบบ แต้มนิดเดียวมันเปลืองไง มีตังค์ซื้อ ช่วงนี้ก็แบบเออ เห็นผลก็ ให้มันทั่ว ทั่วหน้าทั่วคอ ทาหน้าอย่าลืมทาคอนะคะ เพราะว่า หน้าขาวก็ไม่ขาวหน้าก็ลอย ที่จริงไม่ใช้เยอะขนาดนี้นะ แต่กระแดะใช้เยอะเอง อ่า มีเพื่อนหลายคนบอกมาแล้วว่า อืม เป็นคนที่ทาครีมแรงมาก ล้างหน้าแรงมาก ล้างตาแรงมาก ใช่ค่ะ มือหนัก วันไหนคิดได้ก็จะทำมือเบา เพราะว่าสงสารหน้า ถามว่าทั่วไหมมันทั่วนะ ทั่วจนเหลือเลยแหละ เสร็จแล้ว สำหรับคนอื่นอาจจะคิดว่ามันใช้เวลานานหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย ก็จะได้นอนเมามาก็หลับเลยอะไรเงี้ย บางวันก็เป็นแต่ว่า ถ้าวันไหนมีเวลาดูตัวเองเราก็ดูแลเพราะว่า ผิวเรามันไม่ใช่ พลาสติกหรือว่าเป็นอะไรที่ทนได้ ก็ต้องมีการบำรุงกันหน่อย วันไหนบำรุงได้ก็บำรุง เนาะ ก็อยากให้ทุกคนมอง เรื่องการบำรุงผิวเป็นเรื่องสำคัญ เสียเวลานิดหน่อยแต่มันก็คุ้ม ที่จริงมันไม่ได้ทานานขนาดนี้แต่ว่า มัวแต่พูดแล้วก็เมาพูดไปซ้ำไปซ้ำมา ก็ทาแค่นี้จริงๆไม่ได้ทาอะไรอีกแล้วเดี๋ยว พรุ่งนี้จะมาทาครีมตอนเช้าให้ดูว่า ใช้อะไรบ้างณตอนนี้ แต่ไม่ได้บอกนะว่า ใช้แต่ของแบบดูดีโซน พรุ่งนี้ก็จะมาทาให้ดูว่าพรุ่งนี้ใช้อะไรบ้างก่อนออก ก่อนออกจากบ้าน อืมก่อนจะออกไปไหนบ้างคือ บอกแล้วว่าไม่ได้ทารองพื้นเดี๋ยวจะทาให้ดูเลยจ้าเดี๋ยวว่าไม่ได้ทารองพื้นจริงๆ ก็ตอนนี้เวลา กี่โมงแล้วกี่โมงแล้ว ตีห้าสี่สิบเอ็ด ก็เมามา ไปสับไป สาธยายสรรพคุณครีมให้เพื่อนฟังมา ก็กลับมาแล้วก็มาบำรุงเอง ก็ตอนนี้ตีห้าสี่สิบเอ็ดก็ได้เลิกควรที่จะนอนแล้วเพราะว่าบำรุงผิวก็เสร็จแล้ว เพื่อนก็คงจะรำคาญกันแล้วนอนกันแล้ว ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่ แบบ หน้าก่อน ก่อนล้างหน้าไหมเอาก่อนล้างหน้าแล้วก็ ล้างหรือว่าจะเอาตอนที่ล้างหน้าเสร็จ แล้วก็ทาครีมบำรุงทาอะไรเงี้ย เลย เออแล้วตัดสินใจเองหรอกแล้วพรุ่งนี้เจอกัน พรุ่งนี้เจอกัน จะมาแบบสภาพออกจากบ้านให้ดู ว่าดิฉันไม่ได้ทารองพื้นนะคะขอบอก ไปแล้ว ง่วงนอน คิดถึงที่รักคิดถึงพี่จอย เพิ่งไปจีนคิดถึงคิดถึง อย่าลืมทาครีมเราด้วยนะ น่าจะได้ขาวด้วย แล้วก็ทาครีมบำรุงด้วยอยู่นู่นคงหนาวน่าดู คิดถึงนะคลิปนี้ยาวมาก เพื่อนนอนแล้วเพื่อนนอนแล้ว ลูกมีเพื่อนก็นอนแล้วเกรงใจ จบสวยๆ